ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับในวันที่ 7 พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ครบรอบการก่อตั้งโครงการหรือมูลนิธิรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ปีที่ 36 เต็มนะครับจะขึ้นปีที่ 37 นะครับคือเราก่อตั้งวันที่ 7 พฤศจิกาเมื่อ 2529 นะครับตลอดเวลามาเนี่ยเราก็ได้มีภาคีเครือข่ายที่เข้ามาทำงานมากขึ้นมากขึ้นขยายไปในทุกภาคส่วนทั่วประเทศนะครับในนามของมูลนิธิก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาช่วยกันในการทำงานสำคัญในการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กๆวัยรุ่นนะครับเยาวชนเข้ามาติดนิโคตินในบุหรี่นะฮะหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ขณะเดียวกันก็ช่วยให้คนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แล้วให้เขาเลิกสูบพวกเราก็ต้องไม่ท้อแท้ไม่หวั่นไหวนะครับเราต้องเชื่อนะครับในธรรมะนะครับว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับสังคมสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมเองมีความเชื่อมาตลอดว่าความถูกต้องต้องเป็นฝ่ายที่ชนะ นะครับการป้องกันไม่ให้เด็กๆเข้าไปเสพติดนิโคตินเนี่ยยาเสพติดที่ติด 70% จะติดไปตลอดชีวิตเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีคุณค่าในตัวมันเองนะครับดังนั้นขอให้อย่าเพิ่งท้อแท้ต่ออุปสรรคที่มีมาขอให้เรามีกำลังใจที่คิดว่าเราเนี่ยจะสามารถทำได้นะครับในการที่จะทำให้ สังคมไทยเนี่ยนะลดการสูบบุหรี่ลดการติดนิโคตินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู่สังคมปลอดบุหรี่ให้อัตราการสูบบุหรี่ลดลงไปต่อเนื่องจนต่ำกว่า 5% ดังที่ประเทศอื่นๆเขาได้ตั้งเป้าไว้นะครับหลายประเทศเขากำลังเดินทางไปสู่ใกล้จุดนั้นและเราเองก็ต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มูลนิธิทีมงานนี้ทั้งหมดอยากฝากขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกคนทุกส่วนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันทำงานเพื่อสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ